ชาววังเล่ากันว่าทุกครั้งที่มีการจัดเลี้ยงภายในตำหนักที่วังบางขุนพรหมทูลกระหม่อมจะโปรดให้แตรวงทหารเรือหรือทหารบกบรรเลงเพลงคลาสสิกที่กระโจมแตรเมื่อเสร็จจากโต๊ะเสวยแล้วมักทรงพาแขกไปฟังดนตรีอยู่ที่บริเวณระเบียงใหญ่บนพระตำหนักใกล้กระโจมแตรในบริเวณนี้มีภูเขาจำลองซึ่งปลูกต้นไม้นานาชนิดโดยเฉพาะพันธุ์กล้วยไม้ซึ่งเป็นของโปรดของพระองค์และมีน้ำตกเป็นชั้นเล็กๆลดหลั่นไหลรินกระเซ็นลงมาช่างสวยงามยิ่งนักและนี่ก็คือบรรยากาศของวังบางขุนพรหมในอดีตที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชสำนักที่ใหญ่โตโอ่อ่าหรูหราและงดงามที่สุดในบรรดาวังทั้งหมดของพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องจากองค์เจ้าของวังทรงเป็นถึงเจ้าฟ้าชั้นเอกอีกทั้งพระองค์ยังเป็นที่โปรดปรานยิ่งนักในสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระราชบิดาของพระองค์ดังนั้นในวันนี้ทีมงานช่อง Kana Lab จึงจะขอมาเล่าถึงบรรยากาศในช่วงนั้นของวังบางขุนพรหมเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง Kana Lab Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ตอนงานเลี้ยงสี่มะเส็งที่วังบางขุนพรหมในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต งานใหญ่ที่สำคัญอีกงานหนึ่งซึ่งจัดขึ้นในวังบางขุนพรหมแห่งนี้เรียกกันว่างานสี่มะเส็งงานนี้ถูกจัดขึ้นในรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2472 ซึ่งในปีนั้นทูลกระหม่อมบริพัตรมีพระชันษาครบ 48 ปีได้ทรงชักชวนเจ้านายพี่น้องอีก 3 พระองค์ซึ่งประสูติในปีมะเส็งรอบเดียวกันนั้นมีพระนามเรียงตามลำดับอาวุโสได้ดังนี้ 1. พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงศศิพงศ์ประไพ 2. สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต 3. พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงพิสมัยพิมลศักดิ์และ 4. พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินซึ่งหม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลทรงเป็นผู้หนึ่งที่เคยประจำอยู่ที่ห้องเครื่องของวังแห่งนี้ได้ตรัสเล่าไว้ตอนหนึ่งว่า สำหรับการจัดงานรื่นเริงของวันสี่มะเส็งนี้ทูลกระหม่อมบริพัตรได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จมาเสวยพระกระยาหารค่ำพร้อมด้วยเจ้านายสี่มะเส็งและเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์อื่นๆซึ่งบรรยากาศภายในงานนั้นคลาคล่ำไปด้วยผู้คนมากมายมีการเล่นกิจกรรมของเด็กนักเรียนที่แสนจะน่ารักโดยจากระบำงูมาถวายให้ทอดพระเนตรหน้าพระที่นั่งแสดงโดยเด็กนักเรียนชั้นประถมจากโรงเรียนสตรีวิทยา เด็กๆสวมกางเกงสีเขียว เสื้อเขียวแขนยาว สวมหัวงู เกาะเกี่ยวยกแขนขึ้นขึ้นลงลง ลักษณะเหมือนงูที่กำลังเลื้อย แล้วเลื้อยไปตามทางระหว่างโต๊ะเสวย บรรดาลูกงู ร้องเพลงถวายพระพร เอ่ยถึงพระนามเจ้านายสี่มะเส็ง ผู้ที่นั่งชมระบำงู ต่างเอ่ยปากเยินยอกันทั่วหน้า ต่อจากการเล่นระบำงู ก็มีการจัดประกวดสุขภาพเด็ก ซึ่งเกิดในปีมะเส็ง พุทธศักราช 2472 ภายในปีนั้น เด็กๆเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นพวกเชื้อพระวงศ์ ในจำนวนนี้ก็มี หม่อมเจ้าสุรฉัตร ฉัตรชัย หม่อมเจ้าไกรสิงห์วุฒิชัย และศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรรวมอยู่ด้วย โดยทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้อุ้มเด็กมาในเบาะ ซึ่งมีหมายเลขติดเอาไว้ อุ้มเดินเรียงเป็นแถวไปยังทุกโต๊ะ เพื่อให้เลือกลงคะแนน และนอกจากเสวยบนตำหนักแล้ว ที่บริเวณด้านหน้าตำหนักใหญ่ ก็มีบรรดากระทรวงทบวงกรม และพระประยูรญาติ พากันมาออกร้านจำหน่ายอาหารต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นที่คลึกครื้นสนุกสนาน ทั้งแขกเรือและพวกชาววังด้วยกัน และสุดท้ายนี้ นอกจากเรื่องงานเลี้ยงสี่มะเส็ง ที่วังบางขุนพรหมในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตแล้ว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี สมเด็จพระราชินีนั้น ก็ได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ และพระราชทานความสนิทสนม แก่เหล่าเจ้านายในราชสกุลบริพัตรเป็นอย่างยิ่ง คราวใดที่พระองค์เสด็จแปลพระราชฐานไปประทับยังพระราชวังบางปะอิน เมื่อถึงคราวจะเสด็จกลับก็จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรือยนต์พระที่นั่งจอดเทียบที่ท่าน้ำณวังบางขุนพรหมแห่งนี้ เพื่อเสด็จเป็นการส่วนพระองค์อยู่เนืองนิด เพื่อประทับเสวยเครื่องว่างและพระสุธารสชาบนตำหนักใหญ่ หลังจากนั้นจึงเสด็จกลับยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต โดยรัชกาลที่ 7 ทรงปฏิบัติเช่นนี้มาตลอดรัชกาลของพระองค์ จวบจนกระทั่งเมื่อถึงเวลาที่พระองค์เสด็จสละราชสมบัตินั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ